พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในอาทิตย์นี้พระเยซูเจ้าทรงปรารถนาให้เราได้เข้าใจถึงทัศนะเกี่ยวกับพระอาณาจักรสวรรค์ และการพิพากษาในเวลาสุดท้าย โดยพระองค์จะทรงเป็นผู้พิจารณาถึงคนที่เหมาะสมกับที่อันศักดิ์สิทธิ์นั้น ผู้มีความเชื่อจะต้องรักษาหนทางการดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ใช่ทำอะไรเพื่อได้อยู่ในสวรรค์ในโลกนี้ หรืออย่างที่ตนเองกำหนดไว้เท่านั้น วันนี้พระเยซูเจ้าจึงตรัสสอนให้ได้รู้ว่า พระอาณาจักรสวรรค์ที่แท้จริงเป็นเช่นไร ไม่ใช่ว่าสวรรค์จะต้องเป็นอย่างไรสำหรับคริสตชน พระเยซูเจ้าทรงเล่านิทานเปรียบเทียบเรื่องเงินตะลัน เพื่อสอนให้รู้ว่าในจิตใจหรือภายในตัวเราแต่ละคนนั้น มีการรับรู้เรื่องเกี่ยวกับพระผู้สร้างมาตั้งแต่เริ่มต้น เราจึงต้องมีความรับผิดชอบในการแสวงหาพระองค์ มีการเสริมสร้างความเชื่อให้เติบโตขึ้น เพราะพระเจ้าทรงช่วยเหลือด้วยการให้ใช้ของประทานจากพระองค์ ในรูปของเงินตะลันที่ทรงประทานให้ลูกจ้างแต่ละคนในเรื่องเปรียบเทียบ เงินตะลันของพระองค์ที่ทรงให้กับเราแต่ละคนนั้น ผ่านมาในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการประทานปรีชาญาณเมื่อเราได้สัมผัสกับพระวาจาในพระคัมภีร์ ไม่ว่าจะมาจากผู้ประกาศเทศสอนหรือการอ่านของเราเอง คริสตชนจึงจำเป็นที่จะต้องฟังและน้อมรับมาปฏิบัติ โดยนำมาเชื่อมโยงและเปรียบเทียบกับการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อจะได้มีการปรับปรุงชีวิตให้ได้เป็นไปตามคำสอนให้ได้มากที่สุด เพราะการกระทำนี้จะช่วยนำให้เราสามารถพบกับพระเจ้าได้ในเวลาของพระองค์ และในเวลานั้น พระองค์จะทรงพิพากษาโดยแยกแยะพวกที่นมัสการพระองค์อย่างแท้จริง มีใจซึ่งมีพระองค์อยู่ภายใน และมีกิจการที่แสดงออกมาให้เห็นภายนอก คนเหล่านี้จะได้รับชีวิตนิรันดรในพระอาณาจักรสวรรค์ ขณะที่คนนมัสการพระองค์เพียงแต่ปาก ไม่มีกิจการใดๆจะต้องได้รับโทษ การดำเนินชีวิตคริสตชนจึงต้องปฏิบัติตามแนวทางคำสอนของพระเยซูเจ้าอย่างจริงจัง ไม่ควรเป็นคริสตชนเพียงชื่อ นับถือพระเยซูเจ้าเพียงแต่ปาก อีกทั้งเราต้องทำให้เกิดผลโดยไม่รอช้า เหมือนอย่างในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวเทสะโลนิกา บอกให้คริสตชนได้ตื่นเฝ้า มีความหมายรวมไปถึงการทำกิจการที่ดีงามเสมอ เพื่อพร้อมสำหรับวันเวลาของพระเจ้า คริสตชนจึงต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะในพระเยซูเจ้าเสมอ ในหนังสือสุภาษิตสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางสำหรับการเตรียมพร้อมในชีวิตคริสตชน อาศัยการที่เราเองต้องภาคเพียรในการดำเนินชีวิตตามความเชื่อ อุทิศตนเองสำหรับพระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ตามพันธสัญญา แห่งการได้ชื่อว่าเป็นคนของพระคริสตเจ้าที่สร้างสรรค์ เพื่อว่าในเวลาของพระองค์ เราจะได้เป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะได้รับความชื่นชมยินดีและมีความสุขนิรันดร วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดส่องสว่างภายในจิตใจของเรา ให้สามารถทำสิ่งที่ดีที่สุดตามหน้าที่ซึ่งได้รับมอบหมาย ทั้งสำหรับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันรับบารมี ข้าแต่พระเจ้าความลับของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด